ผมยื่นเป็นจำนวนให้ก็ได้ ได้ลองได้ท
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับพระเถรานุเถระทุกๆรูปนะฮะในพิธี เททองหล่อพระพุทธรูปนะฮะในวันนี้ใน วันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคมพุทธศักราช 2565 นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันคล้ายวัน เจริญอายุวัฒนมงคลนะครับของพระเดชพระคุณ ท่านหลวงพ่อพระธรรมบัณฑิตนะฮะ อภิพลอภิพโลเจ้าวาดวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกนะฮะซึ่งพิธีในช่วงบ่ายในวันนี้นี้จะมีพิธี เททองหล่อพระพุทธรูปนะฮะปรางถวายเนตรซึ่งเป็นพระประจำวันอาทิตย์นะฮะซึ่ง ใน ความสูงของพระพุทธรูปนะฮะก็120 เซนติเมตรนะฮะวันนี้โดยมีพระราชวินัยสุนทรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกเป็นประธานเททองนะฮะในส่วนของประธาน ของฝั่งทางด้านฆราวาสนะฮะก็จะมีท่านวันนี้เป็นประธานนะฮะนั่นก็คือมีคุณสินีน้อยเจริญแล้วก็มีท่านดร.อาทิตย์น้อยเจริญนางสาว มาริสากรอัศนุวัฒน์นะฮะร่วมสร้างถวายนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ได้อยู่ที่ศาลา100 ปีเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังจาก เวลาประมาณ 15:29 น.นะฮะจะเริ่มเททอง หล่อพระพุทธรูปนะฮะใน ปาง ประจำวันอาทิตย์นะฮะความสูง 120 เซนติเมตรนะครับเพื่อ ประดิษฐานที่วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ขออนุญาตเชิญชวนท่าน สาธุชนทุกๆท่านนะฮะที่ มีโอกาสได้มาร่วม ในงานพิธีเจริญอายุวัฒนมงคลนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมบัณฑิตตั้งแต่เมื่อเช้านะฮะมีพิธีโดยเวลาประมาณ 6:00 น.นะฮะ30 นาทีเมื่อเช้านะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ตักบาตรพระสงฆ์นะฮะจำนวน 85 รูปนะฮะเนื่องจากว่าในปีนี้นั้นเป็นปีที่ครบรอบที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมบัณฑิตนั้นมีอายุครบรอบ 84 ปีนะฮะก็เลยได้ตักบาตร คณะสงฆ์จากวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกแล้วก็จากวัดอื่นๆนะฮะในช่วงเช้าเมื่อเช้าหลังจากนั้นก็จะมี ที่พระอุโบสถนะฮะเวลาประมาณ 9:09 น.นะฮะมี สมเด็จพระ สังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามได้ โปรดนะครับให้สมเด็จพระมหามุนีวงศ์ในการ ประทานนะครับผ้า ไตรจีวรนะครับแล้วก็น้ำสงฆ์นะครับในการเจริญอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมบัณฑิตนะฮะนอกจากนั้นในส่วนของ ส่วนสำนักกรมวังนะก็ได้นำน้ำมาถวายนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พระคุณเจ้าพระเถรานุเถระนะครับได้มาถึงบริเวณพิธีแห่งนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยก็ขออนุญาตเชิญชวนนะฮะท่าน สาธุชนทุกท่านนะฮะได้มาร่วมพิธีเททองหล่อนะฮะพระพุทธรูปปางถวายเนตรซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ ประจำวันอาทิตย์นะฮะเป็นพระพุทธรูปประจำวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นวันนี้วันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคมพุทธศักราช 2565 ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะฮะที่พวกเราได้มาร่วมสร้างพระพุทธรูปไว้ ในบวรพระพุทธศาสนานะครับใน วันนี้ในวันสำคัญซึ่งหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมบัณฑิตนั้นถือว่า พวกเราให้ ความเคารพนับถือสักการะท่านในโอกาสที่หลวงพ่อท่านนั้นได้มีอายุครบรอบ 84 ปีนะฮะวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาทั้งคณะสงฆ์และก็ญาติโยมได้ร่วมกันนะครับตอนนี้พระเดชพระคุณนะฮะพระราชวินัยสุนทรก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณศาลา100 ปีสมเด็จพระญาณสังวรแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยนอกจากนั้นก็มีท่านพระเดชพระคุณพระราชยานกวีนะฮะผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกก็ถึงที่มณฑลพิธีแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยก็ขออนุญาตเชิญชวนนะฮะท่านสาธุชนที่มาร่วมงานนะฮะในพิธีเททอง พระพุทธรูปนะครับ ปางถวายเนตรนะฮะซึ่งหล่อเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประดิษฐานที่วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกเพื่อที่จะให้คณะสัตยาญาติโยมทุกท่านนั้นได้สักการะบูชานะฮะไว้ที่วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกนะฮะในส่วนของพระอุโบสถนั้นก็จะมีพระพุทธกาญจนธรรมสถิตนะฮะเป็นพระประธานที่พระอุโบสถนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นวันนี้ก็มีการหล่อเททองหล่อพระพุทธรูปนะฮะประจำวันอาทิตย์นะฮะวันนี้ซึ่ง ท่านที่เป็นประธานนะฮะฝ่ายฆราวาสในวันนี้เป็นเจ้าภาพในการหล่อพระพุทธรูปนั่นก็คือคุณ ศินีน้อยเจริญแล้วก็ท่านดร.อาทิตย์น้อยเจริญนะฮะแล้วก็มีคุณมาริสากรอัศนุวัฒน์นะฮะร่วมสร้างพร้อมกับ คณะสัตยาญาติโยมทุกท่านนะฮะที่มาในวันนี้ตอนนี้ก็สายสิญจน์น่าจะอยู่ที่มือของทุกท่านแล้วเนาะโดยที่พระราชวินัยสุนทรนะฮะจะเป็นผู้ประธานในการเททอง หล่อ พระพุทธรูปในครั้งนี้นะฮะถึงตอนนี้ทั้งประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็ประธานฝ่ายฆราวาสก็อยู่ที่ มณฑลพิธีแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ขอให้ทุกท่านได้น้อมกายน้อมใจเนาะสร้างพระพุทธรูปนะฮะเอาไว้เป็นถาวรและวัตถุในทางพระพุทธศาสนาเอาไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้สักการะบูชานะฮะเพื่อเป็นการสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็ตอนนี้ทุกท่านพร้อมแล้ววันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะฮะท้องฟ้าเปิดสว่างทีเดียวนะครับ โดยมีคณะสงฆ์นะฮะวัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกแล้วก็จากส่วนอื่นๆที่ได้มาร่วมงานวันนี้นอกจากเมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็จะมี คณะลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมบัณฑิตนะฮะก็ได้ไปสักการะท่านที่กุฏิของท่านเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็ได้ เคลื่อนมาตรงที่แห่งนี้นะฮะเพื่อที่จะ รวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะสร้างพระพุทธรูปนะฮะไว้ เป็นถาวรวัตถุในทางพระพุทธศาสนานะฮะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นวันดีอีกหนึ่งวันที่พวกเราได้มารวมตัวกันนะครับในการสร้างบุญกุศลร่วมกันนะครับในวันนี้ ครับในขณะนี้เวลา 15:24 น.นะครับอีกสักครู่หนึ่งนะฮะจะได้เชิญท่านประธานฝ่ายฆราวาสนะฮะท่านดร.อาทิตย์ นะครับน้อยเจริญนะฮะจะได้เชิญท่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะฮะหลังจากนั้นเวลา 15:29 น.ก็จะได้กราบอาราธนาท่านพระเดชพระคุณพระราชวินัยสุนทรผู้ช่วยเจ้าวาด วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกนะฮะจะได้ เป็นตัวแทนพวกเราในการเททองหล่อพระพุทธรูปนะครับผมอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ ครับลำดับต่อไปนี้ขออนุญาตเชิญ ท่านประธานนะฮะในวันนี้เชิญท่านดร.อาทิตย์นะฮะ น้อยเจริญนะฮะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขออนุญาตเชิญทุกท่านได้ถือสายสิญจน์เอาไว้นะฮะตอนนี้พระเดชพระคุณพระวินัยสุนทรนะฮะกำลังจะเดินไปตรงที่บริเวณ เททองหล่อพระพุทธรูปนะฮะพระสงฆ์ที่อยู่บริเวณปริมณฑลแห่งนี้นะฮะจะได้ชยันโตนะฮะในเวลา 15:29 น.นะฮะตอนนี้พระเถรานุเถระนะครับได้ เดินไปตรงที่เททองหล่อพระพุทธรูปส่วนทุกๆท่านนะฮะก็ ถือสายสิญจน์เอาไว้นะครับ
พร้อมยังพร้อมยัง ไม่มี นู่นของใหญ่อยู่นู่น การตีของ
ชยันโต โพธิยาโม เร สกยานังนันทิวัตโน เอ วังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภ คะเล อภิเส เก สัมปบุทธานังอาคาป โต ปโม ทติสุนังก ตังสุมังคลังสุป ป ตังสุ ติตังสุขโน สุโม โห โต จะสุยิทังพระมจาริสุปทา กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กัมมังปณิทิ เตปทากินาป กินานิกัตตวานรพันตันเทป ทา กิเน ชยันโต โพธิยา โม เลสกยานังนันทิวัฒโน เอ วังตวังวิชโย โห หิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปะ ลังเก สีเสปตวิโป คะเล
อภิเส
เก สัมภพุทธานัง อา กัมป โต ปโม ทติสุนังขัตตังสุมังคารังสุปัมป ตังสุหนติตังสุขโน สุโมหน
โต
จะสุยินทังพระมจาริสุปทากินัง
กาย
กัมมังวาจากัมมังปะทัง
ขินัง
ปะทังขินังมโน กัมมังปณิ ทิเต ปะทังขินา
ปะทัง
ขินานิกัตตวานรพันตันเท ปะทังขิเน ไปรับสตี ไปรับสตี ไปรับสตีสาม จับไม้สาม รับสตี ใช้อะไร ให้ท่านเจ้าคุณสัมโม ให้ท่านเจ้าคุณสัมโม เสร็จแล้วครับ ถวายแล้วครับ น่าจะกรวดน้ำ กรวดแห้ง ครับ ไม่มีสัมโมนะ ไม่มีสัมโมนะครับ กรวดน้ำ ลอง กรวดน้ำต่อ
ครับตอนนี้พิธีเททองหล่อพระพุทธรูปเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปพระสงฆ์จะได้อนุโมทนานะครับผมขอเชิญทุกท่านได้รับพรร่วมกันนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุ สัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนะระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิ
ติโย วิวัจจันตุสัมภโร โค วิ
นา
สตุมาเตภวันตวันตรายโย
สุขี
เย คายุโก ภวะสัมเป ติโย วิวัจ
จัน
ตุสัมภโร โค วินัสตุมา
เต
ภวันตวันตรายโย สุขี ดี
คา
ยุโกภวะสัมเป ติโย วิวัจจัน
ตุสัม
มโร โค วินัสตุมาเตภวัน
ตวัน
ตราย โย สุขี ดีฆายุโก ภาวะอภิวาทนาสิ ริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง มารังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ดวงคาโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัตวา อเนกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต ชยสิทธิทนังราภัง โสนทิภาคยังสุขังบาลัง สิริอายุจวันโนจา โภคังวุธิจยสวา สัตวาสาจะอายุจา ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเวนะสดาโส ติภวันตุเต
ครับสำหรับพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปนะฮะ พระปางถวายเนตรสูง 120 เซนติเมตรนะฮะเป็น เพื่อที่จะประดิษฐานที่วัดพระราม 9 กาญจนาภิเษกนะฮะก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็ขออนุโมทนานะฮะในกุศลเจตนาของทุกท่านนะฮะที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ สายสิญจน์นะฮะที่ท่านถืออยู่นะฮะเมื่อสักครู่นะฮะสามารถนำกลับบ้านได้ไปสักการะบูชานะครับ สายเลย สายสิ้นแล้วครับอาจารย์
แม่ก็อยากจะมาด้วย